ว่าแล้วหรอก อ่านักเรียน วันนี้เราจะมาเรียน อ่านักเรียนวันนี้เราจะมาเรียน รูปเรขาคณิต บทที่เก้าวันนี้เราจะ เรื่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลม ทรงกระบอกและกรวย อืม จะมาเรียนเรื่อง สี่รูปนี้กัน อ่ะ ทีนี้ เรามารู้จักทรงกลมก่อน อ่ะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อน ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะเป็นทรงที่ อันนี้นึกออกไหมมันจะเป็นทรงไงทรงคล้ายๆกล่องนมเหรอกล่องนม นี่เคยเห็นกล่องนมไหม กล่องนมนี่กล่องนม ลักษณะนี้กล่องนม กล่องนมที่เราดื่มเนี่ย นมเปรี้ยว นะฮะ อ่ะต่อไปทรงกลมทรงกลมลักษณะจะเป็นไง ก็เหมือนลูกบอลลูกบอลที่เราเตะลูกบอลลูกบอล ลูกบาสอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ ต่อไปทรงกระบอกทรงกระบอกก็ลักษณะคล้ายๆ คล้ายๆแก้วน้ำ อ่าแก้วน้ำ ที่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แก้วน้ำนักเรียน แก้วน้ำที่เราดื่มแก้วน้ำเป็นทรงกระบอกต่อไปทรงกรวยก็คือ ยกตัวอย่างก็คือคล้ายๆ กรวยไอติมที่นักเรียนกิน ลักษณะกรวยไอติมก็จะเป็นแบบนี้นี่ ทรงกรวย ทีนี้ ทีนี้เรามาดูกันมาตอบคำถามกัน เขาถามว่าทรงกลมมีกี่ลูกอ่าทีนี้นักเรียนมาช่วยครูนับ ว่าทรงกลมมีกี่ลูก อ่ะ ดูนะนักเรียนช่วยนับในทรงกลม มีหนึ่ง มีสองมีสาม มีสี่อ่าทั้งหมดสี่ลูกแล้วก็มาใส่ตัวนี้ทรงกลมมีสี่ลูกนะ ต่อมา เรามาดูต่อไป เขาถามว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่าเรามาดูเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างมาแล้วคล้ายๆกล่องนมอันไหนมันคล้ายๆบ้างบางทีมันอาจจะไม่คล้ายๆกล่องนมอาจจะเป็นกล่องคุกกี้ที่เป็นสี่เหลี่ยม อ่ะทีนี้มาช่วยกันนับมีหนึ่ง มีสองมีสาม อ่ะเราก็มาใส่คำตอบมีสามลูก ต่อมาทรงกระบอก ทรงกระบอก คล้ายๆแก้วน้ำนักเรียนอันไหนคล้ายๆแก้วน้ำบ้าง มันอ่ะมาดูมีหนึ่งมีสอง มีสาม อ่ะมีสามลูก ต่อไปทรงกลวย ลองดูคล้ายๆกลวยไอติมที่ครูยกตัวอย่างไว้ ก็มีหนึ่งมีสองสรุปมีสองลูก เรียบร้อย เสร็จแล้ว